นะครับยังบ่หอดสามร้อยเลยพี่น้อง
บ่ได้นำมาขีบอ่ะ
ขอเนี่ยประชาสัมพันธ์ นางรำที่ใส่ชุดสีแดง เรียนเชิญมาหา น้องกี้อ้าวประจำจุดครับ ขอให้ประจำจุดครับ นางรำที่ใส่ชุดสีแดงขอให้มาประจำจุดก่อนครับ แต่ว่าเป็นยังครับสีม่วงนั่งพักต่อไปครับว่าเป็นยังเนี่ยเออ นั่งพักต่อไปก่อนครับอ่า อ่าสีแดงขอให้เข้าประจำจุดตัวเองก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จุดเมื่อดีนะ ตีช่วยวง
ขอต้อนรับปอาวุโสอำเภอลำพระเมนชัย
ผู้ใดว่าเจ้าฟัง
ปออัดของเราครับตบมือต้อนรับหน่อย นี่ก็คือ ผู้ที่ ดูแลพี่น้องชาวอำเภอลำพระเมนชัยของเราปออาวุโสนะครับปออันของเรา ท่านอยู่กับพวกเราแบบสบายๆถ้าพูดถึงว่าเป็นปออาวุโสที่ติดดินที่สุดนะครับไปไหนก็ได้อยู่ไหนก็ได้กับพี่กับน้อง โดยเฉพาะขึ้นเขาลงหวยนะครับไปดูครับเมืองย่างเนี่ยก็ยังดีเมืองเมืองย่างไปดูดู ในอำเภอขึ้นกันมักไปเมืองอันบ้านย่างกับไปดูตำบลเมืองยางไม่รู้มีอะไรดีนายอำเภอกับปออาวุโสชอบไป นะครับ แสดงว่าที่นู่นนะครับบรรยากาศดีพี่น้องน่ารักครับชาวลำพระเมนชัยของพวกเรา
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ถึงจะเป็นสุดเขตแดนของจังหวัดนครราชสีมาที่ติดกับบุรีรัมย์ก็ตาม
เดี๋ยวพายังครับ
อำเภอลำพระเมนชัยเป็นอำเภอเล็กๆที่มีนายอำเภอมาแล้วท่านก็ไปแต่ทุกท่านที่มานั้นท่านให้ความรักความห่วงใยชาวอำเภอลำพระเมนชัยเราเป็นอย่างดี
ครับ พายังครับ
แล้วก็พัฒนาให้อำเภอลำพระเมนชัยของเรานั้น ได้เจริญและให้คนรู้จักมากขึ้น เพราะนั้นก็ ซึ่ง พวกเรานั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่อยู่ อำเภอลำพระเมนชัยที่ได้ช่วยกันให้เขารู้จักชาวลำพระเมนชัยของเรามากขึ้น
เชียร์แล้วจะขอบคุณครับ
เพราะนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ประกาศให้คนรู้จักว่าชาวลำพระเมนชัยของเรานั้นถ้าหากท่านใดมาแล้วจะมีความสุขความรักละมาแล้วไปแล้วยิ่งคิดถึงมาอยู่ก็มีความสุขนี่คือชาวลำพระเมนชัยของพวกเราและที่สำคัญในวันนี้ครับการเป็นนางฟ้านางสวรรค์นางรำของพวกเรานั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งในงานท่านเป็นส่วนหนึ่งและก็เป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน
ต่อต่อปลั๊กไฟมาซาจ้ะ ไม่ได้โดน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นะครับเพราะนั้นก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นบอกกล่าวรอบแจ้งประชาสัมพันธ์กระซิบกระซาบบอกหากท่านผอ.มีอะไรก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับอ่าอ๋อผมมาช้าก็เลยใช้งานมากหน่อยใช่ไหมครับโอเคครับเข้าใจตามนั้นครับ และสำคัญนะครับหน้างานตอนนี้ครับบัตรราคา แค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี้ใหญ่ยังแน่ครับได้ความสุขความสำราญได้อาหารหูอาหารตาได้ความบันเทิงกับรานเพลินแห่งนี้ที่จะมอบความสุขกับคณะหมอรำวงใหญ่นามวิหกนกพงศกร น้องอาอายมาฝากพี่ฝากน้องน้องแพ้วธิดานั่งเอกประจำทีมงาน
พระเอกครับพระเอก
หรือกำนันแพ้ของเอ้าทีมงานดาวตลกพร้อมด้วยนะครับ
หัวหน้าไฟครับ
แดนเซอร์หางเครื่องสวยทีเดียวครับมือนี้หมอรำใหญ่ นามวิหกนกพงศกรนะครับเกือบสามร้อยกว่าชีวิตนะครับรถเน็ตอายะถ้าจอดรถจะเต็มสนามแล้วนะครับพี่น้องนี่ถือว่าเป็นหมอรำวงใหญ่บอสนกและบอสลุกนี่ครับนั่นพี่น้องคารวะความสุขความสำราญมามอบให้มือนี้กับพี่กับน้องบัตรไม่แพงครับเขาก็ต้องไปจ้างสามแสนครับร้อยยี่สิบบาทก็ได้เบิ้งหมอลำสามแสนกว่าเพราะฉะนั้นไม่แพงอย่างที่คิดจูงมือหลานประสานใจแฟนควักกระเป๋าร้อยยี่สิบบาทซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชม ก่อนสามทุ่มเป็นต้นไป สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องความสุขความบันเทิง ผมไม่แน่ใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นะครับมีคณะกรรมการได้ประสานไปหรือบ้างหรือยังนะครับ
ปวดแขวครับปวดแขว
สำหรับหมอรำนามวิหกที่จะมารำถวายพระพุทธเจ้าใหญ่ชัยมงคล ปกติ หมอรำส่วนมากไปแล้วเพิ่นสิมารำถวาย กำลังประสานอยู่เพิ่นสิมารำถวายเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวผมยางแบบขากล่องแป๊บหนึ่งครับ
มาชมมาพบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ
ในแบบว่า ในการรำถวายแล้วนะครับไปสร้างสีสันข้างในขอบคุณร้านค้าร้านขายที่น่ารักทุกท่านท่านเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ความอร่อยเป็นส่วนหนึ่งในสีสันในงานวันนี้ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายที่น่ารักเป็นยังของสุภูสุขคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ มีแต่พุ่นมีแต่วัยรุ่นครับอยู่นี่
มารวมกันทำเป็นสีสันของความอร่อยนะครับราคาไม่แพงครับพ่อค้าแม่ขายของพวกเราที่อื่นราคาแพงแต่ที่นี่ราคาถูก
อยู่นี่มีแต่วัยรุ่นครับ ผมขากล่องก่อน
อร่อย
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหลังเวทีครับ บรรยากาศหลังเวทีครับ
ไปเห็นไหมกูแยกฝั่งไว้ให้แล้วนะ
งั้นเอาขากล่องแป๊บนึงครับ
ฮัลโหล อันนี้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อู้ขึ้นเป็นหนาวๆเนาะ
ซึ่งวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่พิธีในการรำถวายพระพุทธเจ้าใหญ่ชัยมงคล ก็จะได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระครูสุรพงศ์สัมพันธ์กิจจากคณะอำเภอที่ใจเจ้าวาดวัดสุมังคลารามประธานฝ่ายสงฆ์
ยาพาราอยู่ไหนวะ
ที่จะเดินทางมากับพวกเรานั้นได้สักการะบูชากราบไหว้พระพุทธเจ้าใหญ่ชัยมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลแก่นางฟ้านางสวรรค์นางรำ หากใครปวดแขนปวดขาท่านก็จะหาย
ปวดหัวครับกินแต่ยาเลยแต่ละมือครับ
หากท่านใดเป็นโรคชักจางท่านก็จะหาย ท่านใด บ่มีเงินบ่มีทองเงินทองก็จะไหลมาเทมาบ่ถูกบ่ยากบ่ขัดสนจนใจอีกแล้วทุกท่านที่เป็นนางฟ้านางสวรรค์นางรำในวันนี้ท่านจะจะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คุณพระจะรักษาเทวดาจะคุ้มครองจะเป็นอัครมหาเศรษฐีผู้ที่จะไม่มีเงินทองนี่โอ้เป็นตาล่ำเลยล่ะเนาะ นี่แหละครับก็ถึงว่านางฟ้านางสวรรค์นางรำสิ่งที่สำคัญคือเรามีบุญถึงได้
ถวายอินิกีมือแรง
วัด
มารวมกันเป็นนางฟ้านางสวรรค์นางรำถึงสามร้อยกว่าชีวิตในวันนี้นี่แหละครับสำคัญตัวนี้ครับพี่น้องครับ
แม่ ง มาตรฐานขนาด
อีกไม่กี่อึดใจนะครับเนาะอีกบ่กี่อึดใจหรอกครับเราจะได้ร่ำ ถวายเพิ่นนะครับ
มันไม่รู้ว่าฉันนั่งอยู่นะ เออไปยืนเบ่งตดโอ้ตายแล้ว
โอ้ยเต็มเต็มเลยตด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แดนเซอร์ครับผู้หล่อที่สวยที่สุดครับ
โอ้ย
ตอนนี้รางวัลตักไข่ปลานะครับขอประชาสัมพันธ์ไปยังรางวัลตักไข่ปลานะครับตักทองนำ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่ ขอบคุณครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โชครางวัลมากมายครับอาทิเช่นทองคำพัดลมทีวีตู้เย็น
แดนเซอร์หนุ่มหล่อครับพระเอกครับพระเอกวงนี้ครับ
หม้อไฟฟ้าหม้อหุงข้าวเยอะแยะมากมายครับพี่น้องครับ
พระเอก พระเอก
บัตรแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทท่านจะได้ทอง
คือบรรยากาศหลังเวทีนะครับ
ทองแท้ครับทองแท้ ยี่สิบบาทแลกทองยี่สิบบาทแลกพัดลมยี่สิบบาท
แม่แชร์แล้วขอบคุณครับ มื่อนี้จักรยานส่วนตัวไปแล้วครับ
แลกโทร
เจองานอยู่สามงานลาบเลยครับจอดรถสองกิโล
ยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ
เดี๋ยวจักรยานไฟฟ้ามาเอง
ก่อนมาทีหลังอาจจะไม่ได้รางวัลใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นลุ้นได้เลยครับเหมือนทุกบาททุกสตางค์ครับยี่สิบบาททุกบาททุกสตางค์ครับเข้าจุดเข้าจุดเท่านั้นครับรางวัลจะได้ทุกจะได้ได้ของกลับบ้านของพี่น้องซื้อหวยเพื่อได้สักกระดาษอันนี้ไม่ใช่กระดาษครับลุ้นได้รางวัลทุกรางวัลบาทแค่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ